นิดเดียวนิดเดียวถ้าเกิดว่าแกทำไม่ได้ก็นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เฮ้ยเจาะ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  นี่
น้องก็ทำนาเกลื
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
อ ใส่เกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
โอ้โห
บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้น
ไอ้ตั้น ไอ้ตั้นมึงเป็นอะไร
ไอ้ตั้นมึงเป็นอะไรเนี่ย
จะทำนาเกลือ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หอย
ผืนนี้กูจอง
อ้าว
ไปเลย
มึงนี่นะแหม
มึงนี่ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
จองแล้วเหรอ
เอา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 อย่าแพ้ว
พูดอะไรออกไป
ไป ถ้างั้นไปเซ็นรับอำนาจเลยมอบโฉนดกันเลยทั้งนั้นอ่ะ
ฉันพูดอะไรออกไป โอเค วาสนา
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกตรงๆเลยนะ ว่าเห็นหน้าวาสนาครั้งแรก อำนาจรักวาสนาอยากดูแลวาสนาไปตลอดชีวิต รับผู้ชายคนนี้ไว้พิจารณาสักคนนะ
แต่ว่าวาสนาเป็นแค่คนใช้ภายในบ้านหลังนี้คุณอำนาจจะไม่รังเกียจวาสนาหรอคะ
ไม่รังเกียจหรอกนะ ถึงวันนี้เธอจะลำบาก สักวันหนึ่ง ฉันจะทำให้ชีวิตของเธอนั้นสุขสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องกลัวนะ
น่ารักนะ
ส่องบีมออกด้านหน้าเลยครับทั้งหมดครับ
ขอเสียงประมือสักนิดนึงครับ
เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
พี่ มาส่อง จากใจ ซื่อตรง คงคำมั่นเชสันวาจา รักกว่าน้ำดินและฟ้า
รักจริงหรือเปล่า
ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใครกา
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจตัดความเก้อเขิน
ฟัง นะเจ้า เขารักน้องยาวเหลือเกิน จะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึง ร่ำไป
พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามดูเพราะมีผู้ข้างใครซ้ำไว้
เขา กล้มมือ ดังเป็นใคร ช่วยรับรักษาใจ
รักษาดิ
ให้เขารอตาย ถัดนา
น่ารักนะ
หอมไม่ได้ตอนนี้มีคนอยู่เยอะ
เขาไม่ใช่มึง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อายเขา
ไม่ต้องอายแล้ว ข้าสัญญานะ จะดูแลเจ้าอย่างดีที่สุด ไม่ยอมให้เจ้าต้องลำบากอีกแล้ว
จ้ะ
ไม่มีใครลำบากกันนอกจากกูนะ
มึงอะลำบากไปเถอะ
พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงซ้ำไว้ ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
พี่ นำรัก มาส่ง จากใจ ซื่อตรง
พี่ซื่อตรงอยู่แล้ว
คงคำมันที่สันวาจา
ไม่เชื่อถามเขาดู
รักว่าน้ำดินและฟ้า ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใครกา
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ของใจตัดความกล้าขัน
ฟัง นะเจ้าเขารักน้องยาวเหลือเกิน จะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึง ร่ำไป
พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามลูเพราะมีผู้ข้างใคร ซ้ำไว้
เขา กล้มมือ ดัง เป็นใคร ช่วยรับรักษาใจ ให้เขา รอตาย ถัดหนา
เป็นเวลาเดียวกับที่น้อยหนาออกมาเห็นภาพบาดใจ
อุ๊ย
คุณอำนาจโอ๊ย โอ๊ย
อุ๊ย
ไม่ออกครับเอ้ย
อุ๊ย
ไม่แงะอ้าว
เฮ้ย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 เดี๋ยวไอ้ป๋าไอ้
ออกไม่ออก ออกไม่ออก
อุ๊ย
โอ้โหใจกูหาย
ไม่
ปล่อย
คุณอำนาจถอยไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เนี่ยมึงก็ลันเรื่องอย่างเงี้ยไม่ให้กูตบตีมันมากเลยหรือยังไง
ไป เป้ากูแตกแล้วเนี่ย
จริงเลย
มึงกระชากกระชากอยู่เนี่ย ฉีกฉีก
พระเอกบ้าอะไรป้าแตกทุกงานเลยวะ
น้อยนะ
มันคมขนาดนั้นเลยหรือยังไง บ้า
อีนี่เขาหลุดมาจากตะเกียงไหนเนี่ย
ตะเกียงบ้านเหรอออกจากหอยสัง
โอ้ย
ไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว
ตาด อีวาสนา คุณอำนาจ
น้องนุ่น
คุณอำนาจกับอีวาสนาเป็นอะไรกันคะ
น้องนุรับรางวัลด้วยครับ
ไปนั่งมัน
เคลียร์ไฟขาวเลยครับ
ใครวะเติ้ล ป้าคนนี้เขาเป็นใครน่ะ
โชว์เป้าพี่เขาด้วย
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ
แต่ก็เห็นว่า
ที่มีน้ำใจ